แม่หน้าเงินหรือเปล่า ห่วงผลประโยชน์หรือเปล่า สังคมตั้งคำถามนะครับ ลูกตายยังไม่เผายังไม่ทำพิธีเลย เป็นผู้จัดการมรดกของลูกแล้วหรือ ผมเป็นทนายความมา 36 ปีไม่เคยเจอเรื่องอะไรขนาดนี้เลย คุณแม่อย่าไปทำแบบนี้ เดี๋ยวถูกตั้งคำถามว่าเป็นคนหน้าเงิน เป็นคนหิวเงินหรือเปล่า ถูกตั้งคำถามนะ ไม่ได้ยืนยันนะ อ่านคอมเมนต์นะ คนวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบคุณแม่เต็มไปหมดเลยนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้นะครับ คุณแม่ฟังผมอยู่นะครับ คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองผู้จัดการมรดกไม่ได้ นอกจากศาลตั้ง ศาลตั้งเนี่ยต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย30บวก15 45 วัน ต้องประกาศหนังสือพิมพ์ หรือไม่ก็ประกาศนะทางอิเล็กทรอนิกส์หรือประกาศตามคำสั่งศาล คุณแม่ต้องเดินทางไปศาลแล้วต้องไต่สวนศาลต้องแต่งตั้งนะครับทายาทยินยอม คุณแม่จะถึงจะเป็นผู้จัดการมรดกได้ คุณแม่ไปออกรายการโหนกระแสบอกคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ย เป็นการบิดเบือนหรือไม่ เป็นการโกหกสังคมหรือไม่ คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๊ะคุณแม่จ๋าศาลนะครับ เป็นคนแต่งตั้งผู้จัดการมรดก คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกได้อย่างไรล่ะ ผมดูรายการโหนกระแสแล้วผมก็งงนะคุณแม่ทำไมแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก คุณแม่ไปแต่งตั้งยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับนะ ผมตั้งคำถามว่าการพูดแบบนั้นหนึ่งไม่เข้าใจ หรือบิดเบือน หรือกำลังโกหกสังคมหรือไม่นะครับกำลังโกหกสังคมหรือเปล่า จะไปแต่งตั้งตัวเองผู้จัดการมรดกได้ไงล่ะศาลเท่านั้นจะเป็นคนแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ขั้นตอนในการขอเป็นผู้จัดการมรดกคือ ต้องไปจ้างทนายเขียนคำร้องว่าเราเป็นทายาทนะพอตายเสร็จแล้วเนี่ยเหลือเราเป็นทายาทอยู่คนเดียว แต่ถ้ามีทายาทหลายคนก็ต้องขอความยินยอมเขาไม่ใช่อยู่ดีๆก็เป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ต้องใช้เวลาถึงประมาณ45 วัน นี่ตาย8 วันผู้จัดการมรดกได้ไงล่ะนะ ไม่รู้หรือจงใจบิดเบือนหรือเปล่า หรือโกหกสังคมหรือไม่คุณแม่ นะครับ คุณแม่ไม่ใช่ผู้จัดการมรดก คุณแม่เป็นแค่ทายาทโดยธรรมคนหนึ่งของคนตายเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนตายเนี่ยมีทายาทกี่คน นะเวลามีคนตายมาก็เริ่มตั้งแต่มีผู้สืบสันดานนะแล้วก็มามีบุพการีนะแล้วก็มีพี่น้องร่วมบิดามารดาอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป เราก็ไม่รู้ ว่าคดีนี้ใครเป็นทายาทบ้าง บางคนสังคมตะกี้มีผู้สื่อข่าวโทรมาถาม คุณแม่ใช่ แม่ที่แท้จริงของแตงโมหรือไม่มีคนตั้งคำถาม แต่ผมเชื่อว่าคุณแม่น่าจะเป็นแม่ ของน้องแตงโมนะ เห็นคุณแม่บอกว่า นิสัยของแม่กับนิสัยของน้องแตงโมเหมือนกัน นะครับ เห็นคุณแม่พูดอย่างนั้นนะ เหมือนยังกะแกะเลย พี่น้องว่า นะนิสัยคุณแม่กับนิสัยแตงโมเหมือนกันหรือไม่ นะครับ บางคนบอกว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่กับแตงโมตั้งแต่อายุ3 ขวบแล้วจริงหรือไม่ แตงโมอยู่กับคุณพ่อ จนคุณพ่อถึงแก่ความตายจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า คุณแม่ไปมีสามีใหม่ ใช่หรือไม่ คุณแม่เคยเลี้ยงดูแตงโมหรือไม่สังคมถาม นะครับ คุณแม่รักแตงโมไหม นะครับ ผมไม่อ่านคอมเมนต์นะ ถ้าคุณแม่รักแตงโม คุณแม่ทำไมไปออกรายการโหนกระแสบอกคุณแม่ ให้อภัย ผู้ต้องหาสองคนที่สงสัยว่าทำให้ลูกแม่ตาย ตายอย่างทุรนทุรายตกเรือไป โดนใบพัด หรือหางเสือเรือก็ไม่รู้ ฟันเข้าที่ ขาซ้ายหรือขาขวาก็ไม่รู้ ความยาว1 ฟุต ตายอย่างอเนจอนาถทุรนทุราย